สวัสดีค่ะ แอลเอง วันนี้พามาเที่ยวพัทยา เสียง <laughs> เขามีก่อสร้างข้างหลัง วันนี้พามาเที่ยวพัทยา
อ่าโอเค
มา บ้านพักตากอากาศ ชื่อบ้านพักว่า The D D
อ้าวดีหรือเด้อ
ชื่อบ้านพักว่า ดีวิลล่า พัทยาค่ะ เออ ที่พักสวยมาก อันเนี้ยเป็นวันที่สองที่เรามา เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบ้านพักพูลวิลล่าสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอ่า
เออเนี่ย
วิวสวยมาก พามาดูบรรยากาศ พอเลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บ จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้ เป็นโทนสีขาวๆ feel แบบ
feel แบบเมดิเตอร์เรเนียนอ่ะ
เออ ข้างในอ่ะจะแบ่งเป็นสองโซน โซนเป็นโซนที่พักและสระน้ำ ส่วนโซนครัวจะอยู่อีกด้านหนึ่ง เขาแยกออกมาเลย ทั้งหมดบ้านพักเนี้ย หลังเนี้ย หลังใหญ่ตรงเนี้ยค่ะ เขามีทั้งหมด ห้าห้องนอน สองหลัง ห้าห้องน้ำ เวลาเหมาอ่ะ ก็คือต้องเหมาทั้งหมดนี้
มาอันเดียวไม่ได้
ใช่ มาเดียวไม่ได้เนี่ย เหมาทั้งหมดนี้เลยนะ พักได้ทั้งหมดสูงสุด สิบสาม ท่าน มีสองหลังด้านใน สระน้ำตรงกลาง วันธรรมดาเนี่ย คืนละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เสาร์อาทิตย์ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
นั่นแหละ
ส่วนถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
เอาไปดูครัวก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะว่ามันแยกเป็นสองโซน ตรงนี้เป็นเป็นครัวก่อน เฮ้ย แต่ในครัวก็มีห้องน้ำ ในครัวมีห้องน้ำด้วย
ก็พักได้
อ่า นี่ มีหนึ่งห้องน้ำ ครัว ครบถ้วน
อืม
มีของให้ครบมากนะคะ อ่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของเรือนครัวประมาณนี้ไหม ห้องครัว เนี่ย มีแค่ห้องครัว
อืม
ห้องน้ำ แล้วก็ห้องกินข้าว
แต่มันก็พร้อมนะ
อ่ะ แต่โซน อยากจะบอกว่าดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ โซนถ่ายรูปเขาอะเยอะมาก สำหรับสายแบบ
ไปให้รูป
สายแบบถ่ายรูปทำคอนเทนต์น่ะ คือเหมาะมาก อันนี้คือประตู เวฟเดี๋ยวก่อน อ่ะ พอเข้ามา ก็จะเจอกับโทนสีขาวเนี่ย สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ที่แบบมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เยอะจริงๆ คือถ่ายได้ทุกจุด ลองชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ คือถ่ายได้เยอะมาก นี่มุมกระจกอย่างเงี้ย น่ารัก ก็จะมีสระน้ำสองสระ จากการลงไปแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่นะสระเท่ากัน
แต่
ความลึกเท่ากัน
แต่
แต่ทำสองสระ
เพื่อ
เพื่อคนละสระถ้ามาสองคนก็คนละสระ
อ้อเหรอ
เออสุลต่านไง แล้วก็ข้างในบ้านหลังนี้ก็จะมีด้วยกันสองห้องนะคะ ซึ่งเอ่อมาพักกันแล้วเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปรีวิวให้ดูนะ เพราะว่าเกรงใจเกรงใจเขาเนาะ
แต่ดี
เดเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องที่เราพัก
ห้องที่ดูได้
อ่ะ หลังเนี้ยจะมีสองห้องสองห้องนอนสองห้องน้ำทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวด้วย โซนฝั่งทางด้านนู้น
นั่ง
ก็จะเป็นฝั่งของ นั่งทานข้าวปิ้งย่าง อ่า ชิลๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราอะพักไปแล้วหนึ่งคืนนะ สภาพในห้องก็อาจจะแบบ เป็นความจริงนิดนึง โหตอนนี้อยู่กันครบมาก
อันนี้เป็นห้องเหมือน
ห้องนั่งเล่น
ห้องรับแขก
อยู่กันครบทุกคนเลย
ลำโพง ลำโพง
ลำโพงลำโพงก็เป็น
เขาเตรียมไว้ให้
เอาผู้ที่มาพักเนี่ยนะ
แต่อย่าเอากลับบ้าน
อันนี้ผม
อ่ะ
ผู้จัดการรีสอร์ทผมสวัสดีครับ
มาที่ห้องนี้ก่อน อันนี้คือห้องที่เราพัก อันนี้คือห้องเราพัก อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าสภาพห้องมันก็จะแบบ เออ
ไม่ค่อยดี
เออ ไม่ไม่ เรานอนไปแล้วคืนนึง ห้องเขาอะดี ห้องเขาอะดีอะแอร์เย็น ปกติเขาจะมีที่นอนแค่ที่เดียว แต่อันเนี้ยคือเราเสริม เสริมขึ้นมา ที่ สำคัญก็คือห้องน้ำอยากพามา ห้องน้ำในทุกๆห้อง จะเป็นดีไซน์แบบนี้ ถ้ารูดม่านสุดนะ มันก็จะเป็นแบบ
มันก็จะเป็นดีไซน์แบบเมดิเตอร์เรเนียนจริงๆ
เออ
คนเมดิเตอร์เรเนียนอยู่แบบนี้เหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็คือ อาบน้ำแบบ
ไม่มีประตู ไม่มีกั้น
ใช่
เปิดเผย
แต่วันนี้คือเรามากันหลายคนไง คือถ้ามันมาสองคนเนี่ย หรือนอนคนเดียวเนี่ยมันโอเค แต่วันนี้เรามากันหลายคนการอาบน้ำเนี่ยมันก็จะอาจจะลำบาก
มาสองคนก็ไม่โอเคถ้าไม่ใช่ผัวเมียกัน
ต่อให้เป็นผัวเมียกันน่ะถ้าสมมติว่า
บางทีก็อาจจะไม่โอเค
คนนึงอ่ะถ่ายหนัก
ขี้อยู่
เออ
เออ มันก็จะ
มันก็จะอึดอัดนิดนึง เพราะมันไม่มีรู้สึกอะไรกั้น
มันก็จะเห็น ถ้าเปิดม่านแม่งเห็นเลย
ใช่ แต่อันเนี้ยมันสามารถปิดม่านได้แต่มันไม่มีประตู
เออ ประตูไม่มี
ไม่มี
ถามว่าขี้ตดเห็นหมด
ยัง อ่ะเขามีที่ดูดก็จริงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะส่งกลิ่นยังไงอะไรยังไง
แต่มันจะดูดได้แค่ไหน
เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีใครลองพิสูจน์ดู
แต่มันอาจจะคือความโรแมนติกอย่างหนึ่ง
อ่าของของเป็นเหมือนแบบกิมมิคของที่นี่เขา
ถูกต้อง
ทุกห้องนะ เป็นทุกห้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็น feel แบบนี้
ไม่มีประตู
ใช่ มาดูอีกห้องหนึ่งบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดสามห้อง หลังเมื่อกี้มีสองนะ หลังนี้จะมีสาม
โอ้โหหลังนี้มีผ้าขาวม้าด้วยโคตรเมดิเตอร์เรเนียนเลย
ไม่ อันนี้เราประยุกต์
อ๋อ
เราประยุกต์เนื่องจากว่าเรานอนกันหลายคน
อ๋อ
เราก็เลยต้องประยุกต์นิดนึง
นึกนึกนึกว่าของเขา
ไม่ เนื่องจากมันไม่มีประตูห้องน้ำเหมือนกัน
อืม
เออ เนี่ย นอนกันสี่
นึกว่าแต่งให้กับสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
ไม่ใช่ อันนี้ทำมาเองนะ
อืม
เออ ต้องบอกไว้ก่อน
โหดูซิงค์ไม่ธรรมดานะ
แล้วอุปกรณ์เขามีพร้อม เขามีไดร์เป่าผม
อืม
เขามีแชมพู มีครีมอาบน้ำมาให้เรียบร้อย
อืม
อืม มีทีวีทุกห้อง
นี่
นี่ดี เดี๋ยวเราจะพาไปดู
อันนี้เสริมไหมอันนี้ก็เสริมเหมือนกัน
อันนี้ก็เสริม อันนี้ก็เสริมเหมือนกัน คือเขาอ่ะจะให้ได้สูงสุดอ่ะแค่สิบสามท่าน
อืม
อันนี้เป็นห้องสุดท้ายที่ยังไม่ได้รีวิวอ่ะเดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวขอขอก่อน ไฮ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เธอ
ไม่รู้กันเลย
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม อันนี้เป็นน้องเป็นน้องเฟิร์น
<laughs> น้อง
ดีค่ะ
เออเป็นคนที่พามาพัก
จริงๆงานนี้คืองานของน้องเฟิร์น
ที่นี่ ใช่
อ่ะแล้วน้องนี้คือ
อันนี้คือน้องอะไรคะ
อ่ะแนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นี่
น้องอันดา
น้องอันดา
เอ๊ะอันนี้เป็นหลาน
อืม
อ่าเดี๋ยวจะพามารีวิวห้องนี้ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำด้านนอก
สามารถมองเห็น
ฮะ
เห็นวิว
สระอ่าสระว่ายน้ำด้านนอกเมื่อกี้นี้นี่ความพิเศษของห้องนี้ก็คือ
อืม
ห้องน้ำ outdoor
จะตามมาห้องน้ำ
อยู่ที่ห้องน้ำเลยค่ะ
โอ้โ
เตียง
แล้วก็ซิงค์ซิงค์มี
ห
ห้องน้ำ
สองนะคะดูห้องน้ำนะคะ
อ่ะให้ให้อันดารีวิวหน่อยอ่ะ
อันดารีวิวหน่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
คือที่ล้างมือ
อืม
ห้องนี้มันสวยยังไงคะ ห้องเนี้ย สวยตรงไหนคะ
สวยแบบมากตรงนี้
<laughs>
มันเป็นยังไงอะตรงเนี้ยดูสิ
เอาไปดูข้างนอกไปดูข้างนอก
ตรงนี้ก็จะมีอ่างที่ทำอะไรคะ
อุ้ยลื่น
เดี๋ยวลื่นลื่น
อันนี้คอนเทนต์หรือเปล่า
เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่ะ
อ่าต่อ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 
อ่ะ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 รีวิวต่อค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
ต่อเลยต่อเลย
นี่ เพราะฉะนั้นใครที่มาระวังมันลื่นใช่ไหมนุมันลื่นนะคะ
ลื่น
เพราะว่ามันเป็น outdoor
อืม
อ่ะให้ดูด้านบนนี่ มันจะเป็น outdoor เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมา
ก็เปียก
มันก็เลยทำให้พื้นเปียก
อืม
และมันมีการลื่นได้ เพราะฉะนั้นใครที่มาพักก็ระวังด้วย
อ่า อันดาถอนตัวดีกว่าไม่ไหวลื่นเหลือเกิน
นี่ อ่างน้ำสวยมาก
ลงไหม
สวยไหมคะ
สวยแต่ไม่มีน้ำ
ใช่ มันเป็นน้ำจากฝน มันเป็นน้ำจากฝนที่หยดลง
อ๋อ
เขาปากัน
มา อ่า และส่วนด้านนี้
อ่ะ
มีโซนอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำก็ได้
เป็นเขาเรียกว่า shower
อันนี้ shower
ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ
ใช่โอ้โหห้อง
อืม
ได
นี้ไม่พอ
้ ตรง
กลางคืนนี่สวยนะจ๊ะ มีฟงมีไฟ
โอ้โห
ใช่ ข้างบนเป็นไฟสปอตไลท์
โอ้โห เดี๋ยวคืน
มาเล่นได้นะตอนกลางคืนอ่ะ
คืนนี้ต้องมาใส่บิกินี่ถ่ายอาบน้ำซะหน่อยละ
ใช่ตรงเนี้ยเดี๋ยววันนี้จะพอเปิดฟอง bubble
ต้องต้องแช่น้ำตรงนี้สักหน่อย
จริงๆ เอา bubble มาแล้ว
ไม่ได้คือ
อันนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไรเนี่ยนั่ง
คือถ้าเป็นผู้หญิงใส่เอา
ไม่ไม่พี่
อ๋อวางของ
ไว้แขวนน่ะวางของวาง
เอฟเอาไว้
วาง
สบู่ไหม
เออใช่
ของเหรอ
เออหรือจะนั่งก็ได้นะแล้วแต่
วางของ วางแก้วไวน์ก็ได้
ไม่สมมติว่าเราใส่แบบว่าบิกินงบิกินี่
ใช่ค่ะดูสิ
แล้วเราก็อาจจะแบบโพสทงโพสท่าอย่างงี้ได้
สวยมากเลย
อ๋อ
สวยๆเอ้ยสวยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทำฟอง
สวยจริง
มาสิ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเปิดฟองให้
นี่ รายละเอียด
เออมีปลั๊กด้วย
มีแม้กระทั่งปลั๊กเอาไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ฟังเพลงหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อไว้แบบชาร์จ อืมอ่ะแล้วบันไดนี่คือหนีไฟหรือไงครับหนีไม่พ้นนะแต่หนีไม่พ้น
เอาไว้นี่ เขาเอาไว้พาดพาดเสื้อผ้า
อ๋อประดับตกแต่งประดับตกแต่ง
พาด
ต้องไหนคะ
อ๋อ
เออโหเนี่ย feel แบบนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็น feel แบบ
อ๋
ที่เอา
นี้
อ
ต้องต้องอะไรแบบนี้สวยเราไปถ่าย
มันก็ทะลุกันหมด
ใช่ นี่มองออกไปเป็นวิวด้านนอก
ระวังหล่นนะคะ
คือห้องเนี้ยถือว่าแบบโหดมากอ่ะ
สวย เดี๋ยวคืน
จบตรงนี้เหรอ
จบตรงนี้เลยเพราะว่าเรารีวิววน
อ่าอ่า
บอกราคาไปยังบอกราคา
ให้ครบหมดแล้ว
อืม
บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นวัน
อาเฟิร์น
วันธรรมดา
ธรรมดาหนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่ะหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
หนึ่งสามพันเก้าร้อย
เสาร์อาทิตย์
นักขัตฤกษ์ประมาณหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ถ้ามีคนบวกพักเพิ่มก็หัวละหนึ่งพันบาท
อ่า
ได้เต็มที่สิบสี่
อ๋อ
สิบสี่
ใช่
เด็กๆ ไม่นับ เด็กๆ รู้สึกว่าจะให้
อ๋อ
เข้าฟรีไม่ไม่ไม่ฟรี
สามท่านหรือ อ๋อฟรีหมดเลย
อืม
เออ เพราะฉะนั้นใครมี เอ่อ ลูกสาวลูกชาย
ก็มาได้
ก็มาได้ ปิดด้วยให้สาวน้อย
ให้ให้ให้สาวน้อย
ให้คะแนนที่พักที่นี่เลยดีกว่าสรุปแล้วค่ะที่พักที่นี่เป็นไงบ้างคะ
อืม ดีไหมดีไหม
สวยมาก
นอนสบายไหมคะเมื่อคืนนี้
สบาย
อ่า
อืม
ขออนุญาตจบคลิปด้วยน้องอันดานะคะ
อ่านดามบายบาย
อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
บายบายหน่อย
บ๊ายบาย
อ่าบายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
สองสาวบายบายหน่อยอ่า
เดี๋ยวพาไปไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อ่า
บ๊ายบาย